หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
รอมแพงนะครับ ซึ่ง ก็เป็นนักเขียนที่มีแฟนคลับ
อืม
ติดตามกันอยู่ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับของดูมันดีละครเรื่องแรกของดูมันดีที่ใช้นิยาย
ค่ะ
นะฮะทำมาจากนิยายนะครับ เรื่องอื่นเนี่ยเราพล็อตกันเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะลำบากตรงที่ว่ามันไม่มีแฟน ประจำอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีใช้นิยาย ซึ่งมีคนอ่านอยู่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าผ่อนไปครึ่งหนึ่งก็คือแบบว่าได้เปรียบกับละครที่พล็อตเองนะฮะ
อา ค่ะ
ก็นั่นคือโชคดี อันแรกของเรา แล้วโชคดีอันที่สองก็คือ เรื่องนี้เป็นละครหลังข่าวเรื่องแรกของดูมันดี
อืม
ก็มาพร้อมกับความกดดันนะครับ ความโชคดีอันที่สองเนี่ยแต่ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีว่า งานที่ผ่านมาของบริษัท
ค่ะ
ที่เราทำตั้งใจทำอย่างดีเยี่ยมเนี่ยนะครับ ก็ออกมาแล้วก็ผู้ใหญ่เห็นกระแสที่ผ่านมาก็ดี เพราะฉะนั้นก็เลยได้โอกาสนี้
อืม
ก็เราก็น้อมรับด้วยความกดดันอย่างที่บอกนะครับผมก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดเหมือนงานที่ผ่านๆมา ไม่ว่าจะเป็นซิทคอมหรือว่าละคร เย็นนะครับ แล้วก็โชคดีกันคือเราได้นักแสดงแม่เหล็ก
อืม
นักแสดงที่มีประสบการณ์ นักแสดงที่มีความรับผิดชอบหลายคนนะครับ มาร่วมแสดงไม่ว่าจะเป็นตัวหลักหรือว่าตัวแวดล้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออยธนา ปูปรายา น้องบอส โตนนท์หรือว่าเปรี้ยว แต่ละคนเนี่ยคือเราก็ติดตามผลงานเขามาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เรื่องแรกของเปรี้ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรกของโตนนท์ที่เขาดีขึ้นทุกวันนะครับ หรือว่าออยธนาตั้งแต่ เรายังเป็นพิธีกรของ RS
อืม
Super Concert แล้วก็เขาก็เป็นศิลปินลิฟกับออย แต่ทุกวันนี้ออยก็ยังอยู่
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับประกันถึงคุณภาพแล้วก็ ศักยภาพของการเป็นนักแสดงของเขานะครับ ส่วนปูปรายาก็เป็นนักแสดงที่มีเสน่ห์นะครับ แล้วก็มีความสามารถ แล้วคิดว่าตรงกับ character ตัวนี้นะครับ ก็คิดว่าส่วนผสม ของ3โชคเนี่ย ดีขนาดนี้เชื่อว่า องค์ประกอบดีดีๆแบบนี้ที่มารวมกันน่าจะนำมาซึ่งผลการตอบรับที่ดีเช่นกันนะครับ เพราะว่าทุกคนก็ด้วยความกดดัน
อืม
ของทีมงาน และหน้าที่ตรงนี้ทำให้ทีมงานของเราเนี่ยตั้งใจอย่างมาก เคยทำ100ตอนนี้ทำ200นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็หวังว่าจะได้กระแสตอบรับอย่างที่เราตั้งใจจริงๆนะครับ
กับการคาดหวังอะค่ะของคนดูอะไรเงี้ยค่ะจากนิยายมาเป็นละครอะไรเงี้ยพี่
คงมีแน่ๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้ดัดแปลงให้แย่ลงนะครับ
ค่ะ
เราก็พยายามใส่เหตุผลแล้วก็ เสริมไอ้ตรงที่ คือบางทีนิยายมันมีประมาณ 200-300 หน้าเนี่ย
อืม
เล่าเป็น15ตอน2ชั่วโมงเนี่ย30ชั่วโมงเนี่ยมันลำบากมันยากมากในการทำเป็นละครเพราะฉะนั้นเราต้องหารายละเอียดอื่นๆที่จะเสริมทำให้นิยายเนี่ยยิ่งสนุกขึ้นแล้วก็ อาจจะมีกลิ่นนิดๆที่อยู่ในนิยายเราก็ไปขยายกลิ่นตรงนั้นให้เป็นภาพ
ค่ะ
ทำไม่เคยมีตัวละครตัวนี้แต่เราใส่ไปเพื่อที่ทำให้น่าสนใจ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือในนิยายเนี่ยจะมี ตุ๊กแก เจ้าที่อยู่ซึ่งเราก็ตุ๊กแกเจ้าที่จะมาทำเป็นภาพยังไงให้คนดูที่บางคนกลัวหรือว่าขยะแขยงเปิดเจอตุ๊กแกปั๊บเปลี่ยนช่องแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้เปิดมาปุ๊บอยู่กับเราเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องดัดแปลงตรงนั้นให้เป็นตุ๊กแกที่สามารถแปลงร่างเป็นเด็กได้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเด็กที่ได้รับหน้าที่นี้นะฮะซึ่งหนักอึ้งมากเนี่ยคือรีวาย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นใครเห็นรีวายก็รักอยู่แล้ว
อา
เพราะฉะนั้นพอมาเป็นตุ๊กแกรีวายเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าอะไรที่น่ารักแล้วก็คนก็สนใจ
จะดัดแปลงแล้วแบบจะกลายเพี้ยนมากกว่าเดิม
กลัวจะเพี้ยนไปอะไรเงี้ยพี่หรือว่าเราต้องมีคน
ไม่ครับเราเคารพเพราะว่าเราก็โตมากับการเป็นนักแสดงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เราเองเราก็เข้าใจว่าเวลาเราพล็อตอะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าใครมาปรับมาเปลี่ยนให้แย่ลงเนี่ย มันก็คงเสียใจแต่เราเนี่ยพยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เขาต้องการนำเสนอเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเปลี่ยนของเขาแต่หมายถึงเสริมทำให้ของเขาเนี่ยชัดเจนขึ้นต้องเรียกว่าเสริมมากกว่าไม่ได้เป็นการดัดแปลงทำให้ มันเพี้ยนไปแต่การ ยกตัวอย่างตุ๊กแกเหมือนกัน
ค่ะ
คือตุ๊กแกไม่รู้จะทำให้ตุ๊กแกพูดได้ยังไง
อืม
เราไปพากมันก็ดูน่ารักอะดูตลกไปหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นเด็กมาเล่นเลยเนี่ยมันก็คือให้เขาพูดไปเลยว่านางเอกสื่อสารกับตุ๊กแกได้แล้วมันเหมือนกับว่ามันก็เรื่องของการถ่ายทำก็ง่ายด้วยนะฮะแล้วก็มันสร้างมิติใหม่ๆซึ่งเป็นการดีไซน์มากกว่าเหมือนว่ามีโจทย์อย่างนี้มาแล้วพยายาม ดีไซน์ว่าตีโจทย์ออกมาให้มันคนดูเข้าใจง่ายที่สุดอะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันคือการเสริมการเน้นทำให้สิ่งที่นักเขียน ความคิดของเขานี่ชัดเจนขึ้นแล้วก็สื่อสารกับคนดูได้มากขึ้นเมื่อเป็นภาพ เราจับตัวอักษรมาเป็นภาพให้ชัดเจนขึ้น
พอมาเป็นละครกลางคืนอย่างนี้ต้องใส่ใจความละเอียดเป็นพิเศษมากขึ้นกว่าเดิม
มากเลยครับ มากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยโชคดีที่ได้โต้งนะครับโต้งเป็นผู้กำกับอีกคนหนึ่งซึ่งมาร่วมมือกัน คืองานนี้ทำคนเดียวไม่ได้ละก็คือต้อง มีคนมาคอยช่วยละซึ่ง จะแตะมือกัน โต้งถนัดตรงไหนเราถนัดตรงไหนก็พยายามทำงานเป็นทีมเวิร์กอะ คือเราเรียกทีมทำบทของเราทีมกำกับหรือว่าทีมเบื้องหลังของเราว่า Dream Team
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีใครเด่นกว่าใครทุกคนจะเท่ากัน จะมีหน้าที่ที่เป็นฟันเฟืองที่สำคัญของกองถ่ายเพื่อทำให้ละครเนี่ยประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยแต่ละคนต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่
เรื่องนี้จะได้ชมไหม
จะได้ชมเมื่อไหร่นะครับอันนี้คำถามนี้ก่อนนะฮะเพราะว่ามาถึงหูก่อน <laughs> ครับเรื่องนี้จะได้ชมเมื่อไหร่แหละครับก็ไม่น่าจะ เร็วกว่า3 เดือนนะแต่ไม่แน่ถ้าเกิดว่าช่องเขาเร่ง
อืม ค่ะ
เราก็อาจจะมี
ถ่ายไปออนไป
เออกลัวไหมครับว่าจะต้องถ่ายไปออน
ไม่กลัวครับเราโตมากับการถ่ายไปออนไปนะฮะแต่แล้วก็ อย่างที่บอกฮะโชคดีที่ได้นักแสดงที่ บอกปุ๊บได้ปั๊บแน่ๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องมานั่งเสียเวลากับการ take ทำไมไม่เข้าใจอะไรเงี้ยอันนั้นน่าจะตัดปัญหานั้นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
สำหรับคุณภาพ
การถ่ายไปออกไป มัน จริงๆชอบนะฮะชอบช่องได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนได้กระแสตอบรับด้วยอะไรอย่างนี้พร้อมๆกัน
ออกพรุ่งนี้หรือเปล่า อ่าฮะก็หวังว่าอย่างนั้นหวังว่าเป็นแบบนั้นเราก็เหมือนฉับไวเนาะทันเหตุการณ์ประมาณอย่างนั้นแต่ก็อยากจะให้เหลือเวลาไว้
ค่ะ
เขาเรียกอะไรภาษาทำละครเขาเรียกปั้น ในตอนต้นๆสักหน่อยนึงเพื่อว่าเฮ้ยเดี๋ยว
อืม
พอมาทำละครหลังข่าวแล้วเหมือนกับว่าถ่ายไปออกไปแล้วมันไม่มีเวลาประณีตนะ
อืมอืม
ถ้ามีเวลาได้หยุดได้คิด ได้ดูงานของตัวเองแล้วก็ลงมือปั้นต่ออะไรเงี้ยแล้วถอยมาดูโอเคแล้วอะไรเงี้ยเอ๊ะตรงนี้ยังไม่ดีจะแก้ตรงไหนอะไรยังไงถ้ามีเวลาแบบนั้นบ้างเราก็หวังว่าจะเป็นละครอีกเรื่องหนึ่งที่คนดูช่อง7จะชอบ
อืม
และประทับใจ
ปีนี้ล่ะคะจะมีเบื้องหน้าบ้างหรือเปล่าเอ่ยสำหรับ
เบื้องหน้าเหรอครับก็มีแต่ว่าเป็นของไทย
อืม
PBS อ่ะอันนั้นไปรับเชิญเขาฮะเป็นเล่นเป็นพี่โหน่งวงธนง
อ่าฮะ อ่าหรือว่าจะพักเบื้องหน้าไปแล้วเอาดีด้านหลังเลยคะพี่
นะครับ ไม่ครับก็มีคนตามมาหลายเรื่องอยู่นะฮะก็เป็นบทสนุกๆทั้งในช่อง7เองและช่องอื่นๆด้วย
อืมอืม อืมอืม
ตอนนี้ซึ่งปีนี้ไม่ใช่ปีหน้าปีนี้จะมีช่องใหม่ๆเยอะทีเดียวแล้วก็แต่ละช่องเขาก็มีละครของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่เขาก็ติดต่อเหมือนกันแต่ว่ามันด้วยหน้าที่เรานะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ทำทั้งสองเรื่องรักคุณเท่าช้างด้วยแล้วก็พรายพยากรณ์ด้วยมันก็เลยปลีกตัวไปทำอะไรแบบนั้นไม่ได้ทั้งที่ เราจะเล่นประมาณนี้แต่ก็ไม่ลืมที่จะให้เขา
อืม
ได้ใส่ความเป็นตัวเขาด้วย
อืม
อันนี้เรียกว่าเป็นแนวถนัดเลยใช่ไหมคะพี่
แนวถนัดเลยไหมก็ โตมาแบบนี้ด้วยมั้งเนาะ
แบบเรื่องนี้
โตมาแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยละครเราก็จะไม่ทิ้งความซีเรียส แล้วก็จะไม่ทิ้งความตลกสนุกสนานเหมือนครูที่สอนวิชาซีเรียสซีเรียสแต่ว่าสอนแบบฮามากอะไรอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสไตล์ของดูมันดีจะเป็นแบบนั้น
ละครเรื่อง
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424